น้อง
โอ้ย ตาย นักร้องพี่น้องเอ้ย
เอาใหม่ เอาใหม่ เสียงหนูมันตันดัง
ติ โอ้ มันตันดัง
ฮ้อนหูดัง
ฮ้อนหูดัง เล่นน้ำมาแล้วเมื่อวานนะ
น้องยังคอยอ้ายอยู่ทุกวัน บ่เคยหลงลืมคำมั่น ย้านแต่อ้ายนั้นละติเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพง ให้ฮีบมาขอแต่งไวไว หากย้านน้องเป็นของคนใหม่ ฮีบตัดสินใจฟ้าวไปสู่ขอ
เปิดคลิปมื้อนี้ด้วยเสียงร้องของน้องธิดาลาว เสียงสดๆ ป๊าด มักแฮงเสียงสด ได้ยินบ่ได้ต้องเข้าไปแวะฟัง ฟังแล้วก็สิรู้สึก โอ้ย มันแบบม่วนแฮงเนาะ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง FC เอา ก่อนสิไปหน้ามาหลังกะ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน สวัสดี FC บ้านศรีวิไล FC หลาน้อยธิดาลาว แล้วก็รวมถึง FC ที่ชมทาง สปป.ลาว แล้วก็ที่อยู่ต่างแดนด้วย เป็นยังไงพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ยังหนาวอยู่คือเก่า บรรยากาศยังแบบ โอ้ย หนาว หนาว หนาวแฮงอีหลี สำหรับผู้ใดอยู่ทางใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะ วันนี้อากาศยังเย็นอยู่ ยังบ่ทันได้อุ่นขึ้นมา ยังแบบ ขนาดลมบ่มี เช้าๆ ยังเย็นอยู่ เอา เฮาพูดถึงไปแล้วอีหล่าเสียงสดมักแฮง ผู้ใดคิดคือกัน เม้นมาคุยกันพี่น้องว่าเสียงสดอีหล่านี่สุดยอดอีหลี หลังจากฟังเสียงสดไปแล้ว คลิปต่อไปเฮาก็สิไปพูดถึงเนาะ พ่อภูแม่ผึ้งก็พาอีหล่าธิดาลาวไปไหว้ ไปหาแม่แพงเนาะ พี่สาวแม่ฮันนี่ ผู้ที่เลี้ยงดูแม่นี่ ผู้ที่แม่ฮันนี่นับถือคือแม่คนหนึ่ง เพิ่นก็พาไปบอกไปกล่าว เพราะว่าสิได้ปล่อยเพลงปล่อยหยังเนาะ จะเป็นแบบนี้ตลอด บ่ว่าตั้งแต่แรกที่ได้เพลงมาเพิ่นก็ไปบอกไปกล่าวแม่ฮันนี่ เอา อันนี้พาไปเบิ่งภาพบรรยากาศ ไปหาแม่แพงกันจ้า
หาคุณยายแพงนะคะ เพื่อที่จะมาเล่าคุณยายค่ะ วันที่ 21 มกราคมนะคะ บ่ายโมงค่ะ เฮาสิมาทำพิธีบวงสรวงแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ บอกกล่าวในการใส่งานเพลง นำเพลงไปใส่ค่ะ จริงๆ กะมาบอกแล้วล่ะค่ะ สองรอบแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เราจะปล่อยเพลงของแม่ฮันนี่ เราจะมีการบอกก่อนเนาะ แล้วก็ได้มีการเพิ่มเพลงเข้าไปค่ะ ก็ต้องมาบอกให้กับอีแม่ค่ะ เพิ่นได้ฮับฮู้เนาะ ให้เพิ่นได้เมตตาค่ะ
21 มกรานี่แหละ
21 มกราคมนี้นะคะ ก็จะมีปู่ดาวบ้านดอน ย่าพันธุ์นะคะ แล้วก็แม่แพรวค่ะ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ มาเล่าเนาะ เอิ้นว่ามาเล่ามากล่าวกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ให้กับน้องธิดาลาวค่ะ ทายาทตัวน้อยสืบสานตำนานแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ เป็นลูกเป็นหลาน
เขามาหาแม่แพง
ปู่ดาวแล้ว เป็นลูกเป็นหลาน
แม่แพงเป็นแม่ซ้ำแม่
ยายแพงนะคะ
ตั้งแต่เก้าของแม่ฮันนี่พุ่นล่ะครับแม่แพง เป็นเอื้อยใหญ่ครับแต่ว่าทำเป็นแม่เนาะเพราะว่าแม่แพงเอามาเลี้ยงเป็น
นะคะ
เอาว่าซั่น
หนูอยู่นี่หลงคนแล้ว
หนู ลงคนแล้ว
หลงพี่ก็หลงพึ่งแม่เอาว่าซั่น
ว่ามันใหญ่ขึ้นพอ
หลงหนูอีกเป็นธิดาขึ้นแล้ว
โอ้ยคันมันใหญ่ซ้ำที่ปรารถนามันก็ไข่ตัว เขาก็กินมื้อละสามคำแม่เอ้ยแต่ว่าขนมน่ะมื้อละเซเว่น ขนมนั่น
มื้อละเซเว่นค่ะอยู่ หลายเซเว่น เกิดหลายหม่อง
โอ้
ถ่ายทอดสด
โอ้ถ่ายทอดสด โอ้ยแม่เบิ่งไลฟ์สด
เบิ่งอยู่ตอนนั้น
แม่ก็เบิ่งอยู่ค่ะ
มื้อใดอัน
อันนี้แม่แพง
มาหันหำมา
แม่แพง
ก็เป็นพี่สาวแม่ฮันนี่ที่แม่ฮันนี่นับถือคือแม่เนาะเพิ่นก็สิเอิ้นแม่ตลอด ก็พาอีหลาธิดาลาวไปบอกไปกล่าว แล้วก็วันที่ 21 เพิ่นก็สิมาบอกอีกทีหนึ่งมื้อนั้นพอปู่ดาว ก็สิมานำเนาะกับย่าพันธุ์ก็สิมานำเพื่อสิมา บอกกล่าวเรากับแม่ฮันนี่ว่าสิ นี่เพลงเพิ่นเป็นจั่งซี้ตลอดสำหรับบ้านศรีวิไลถ้าจะมีการปะเพลงแม่ฮันนี่ก็สิมาบอกมากล่าวแม่ฮันนี่ให้รับรู้เนาะ ก็ผ่านไปสำหรับเพิ่นพากันไปแล้ว แล้วมื้อคืนนี่ เห็นไลฟ์สด มันสิมีช่วงท้ายม่วนแฮงพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศอีหลาธิดาลาว เพิ่นเฮ็ดอีหยังกับไผเอา บุ้ยม่วนกุ๊บเอาพี่น้องเอ้ยเห็นแบบ เข้ากันดีปานเป็นปีเป็นคุยเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
โอ้ยลูกกับแม่คือม่วนได้กันดีอะ คือกันเนี่ยเนาะบัดนี้ ท่าเต้นไหมท่าเต้นไหม เอาก็ถือกันปานเลข11แท้ โอ้เขาเจ้าซ้อมใส่กันเนาะ สองแม่ลูกนี่พากันไปหาลาพานอนได้แล้ว เอาคือเฮ็ดดีจะลอย โอ้ สวดสวด อุ้ย อ่อนช้อย อ่อนช้อย
เป็นภาพบรรยากาศที่ โอ้ย เห็นแล้วม่วนแฮง เต้นแบบเข้ากันดีคักเนาะ ว่ามันเลข 11 ม่วนกรุบเลยสำหรับเมื่อคืนอันนี้เนาะ ที่เอามาให้พ่อแม่เอฟซีเบิ่งเห็นแล้วก็เลย บางคนอาจจะบ่ทันได้เห็น หรือบางคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ ก็เลย มันเป็นช็อตที่แบบน่ารักน่ารักแบบม่วน ก็เลยเอามาฝากพ่อแม่เอฟซีได้เบิ่งได้เห็น มันเป็นแบบเบิ่งแล้วเฮาก็อดยิ้มบ่ได้นะพี่น้องเอฟซี ก็เลยเอามาฝาก เอามาฝากมาต้อนพ่อแม่เอฟซีมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ไผบ่ทันติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้า แต่ว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้อากาศเย็นอีกแล้ว ดูแลสุขภาพกันพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ